มีดอกไม้ที่คุณแพ้ละอองเกสรไหมครับ แล้วถ้ามันเข้าจมูกไปไม่ได้ทำให้คุณแพ้ แต่มันโตในตัวคุณล่ะ คุณจะทำยังไง WILD STRAWBERRY เรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นที่ผู้คนนั้นสูดละอองเกสรของดอกไม้ป่าเข้าไป มันฝังตัวดูดซึมสารอาหารจากร่างกาย รอวันเติบโตและทะลุทะลวงออกมา แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนใดคนหนึ่งเท่านั้น มันเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็โดนหมด ทำให้ทั่วทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ กลายเป็นโลกยุคล่มสลายทันที มันสนุกมากกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรใหม่เลย คุณรู้จักดีมากๆอยู่แล้ว ทั้งเมืองที่ล่มสลาย ทั้งคนที่โดนปรสิตยึดร่าง ทั้งการใช้พลังของต้นไม้ หรืออะไรก็ตามเห็นมาบ่อยมาก แต่มันสนุกเฉยเลย ผมคิดว่าที่โลกล่มสลายนั้น มันยังคงตื่นตาตื่นใจกับเราเสมอ มันทำให้เราได้เห็นว่าผู้คนนั้นใช้ชีวิตยังไง ซึ่งแน่นอนว่าตัวเอกในเรื่องนี้คือสองพี่น้องที่เป็นเด็กกำพร้า พวกเขาจะดิ้นรนเติบโตในสังคมที่ไร้กฎเกณฑ์ไปถึงขนาดไหนกันนะ และสำหรับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ง่ายและจับใจเรามาก เราทุกคนนั้นรู้ดีว่าความรักของพี่น้องเป็นยังไง ห่วงใยกันแค่ไหน และหากเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอน นอกจากประเด็นของพี่น้องยังมีอีกอย่างที่ผมชอบ ถึงแม้จะรู้จักมันดีมากๆอยู่แล้ว คือหากอยากอยู่รอดท่ามกลางอากาศที่ปะปนไปด้วยละอองเกสรดอกไม้ ก็ต้องฉีดวัคซีนทุกๆ ครึ่งปี เพื่อยับยั้งไม่ให้ร่างกายกลายเป็นต้นไม้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้ฉีด เพราะหากอยากฉีดคุณก็ต้องจ่ายเงิน ซึ่งใครจะจ่ายไหวล่ะ ถ้าต้องฉีดทุกๆ ครึ่งปี กับราคาที่สูงและรัฐบาลอุ้มไม่ไหว คนจนๆจะจ่ายไหวเหรอ หรือบางทีชีวิตคนจนๆอาจจะไม่จำเป็นและสำคัญก็ได้ เพราะขนาดแค่หาเงินมาจ่ายค่ายาตัวเองยังทำไม่ได้เลย ซึ่งนี่เป็นในจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจมาก คนจนที่มีจำนวนมากกว่าจึงกลายเป็นต้นไม้ทำให้ทั่วทั้งเมืองล่มสลายในพริบตา มีอีกนัยยะที่ผมชอบเลยนะครับ คือไม่ว่าดอกไม้จะสวยงามแค่ไหน หรือแข็งแกร่งใหญ่โตเพียงใด ก็แพ้ไฟที่แผดเผาอยู่ดี ถึงแม้ทั้งหมดที่ผมพูดไปมันจะเหมือนการ์ตูนจิกกัดการเมือง ถามถึงความเป็นคนหรือชนชั้นในสังคม แต่จริงๆแล้วมันคือการ์ตูนต่อสู้ action ที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วครับ คุณอ่านไปคุณแทบจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนการ์ตูนบางเรื่องที่คุณเคยอ่านมาก่อนหน้านี้ สุดท้ายนี่อาจไม่ใช่การ์ตูนที่สนุกที่สุด เพราะคุณผ่านตามาเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่คงเป็นการ์ตูนที่เขารู้จักตัวเองดีมากๆว่าอยากเล่าอะไร เป็นในแบบไหนที่ตัวเองถนัด และคงมีแค่คุณเท่านั้นที่บอกได้ว่านี่คือความ enjoy ที่ตรงใจคุณหรือเปล่า